มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดหลอน ภาพถ่ายคำชะโนดติดเงาดำปริศนา ชาวบ้านเชื่อ เป็นคนเมืองลับแล กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพที่ถ่ายจากคำชะโนด แต่กลับเจอเรื่องที่น่าขนลุกค่ะ โดยระบุข้อความว่า ถ่ายติดเงาดำๆตกใจ มันแปลกๆนะ โดยในภาพระบุว่ากลับจากอุดรมานั่งดูรูป เจอรูปนี้ตกใจมากเลยครับ โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพบริเวณทางเข้าคำชะโนดนะคะ ซึ่งจะมีปูนปั้นพญานาคอยู่สองข้างทางที่เดินเท้าเข้าไป แต่ว่าตรงกลางภาพนั้น บริเวณกลางทางเดินกลับมีภาพเงาดำปริศนาคล้ายกับมีคนยืนอยู่ ทำเอาเจ้าของโพสต์ตกใจ เพราะว่าตอนถ่ายไม่มีคนอยู่ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ บางคนบอกว่าเป็นคนในเมืองลับแล เชื่อว่าในคำชะโนดมีชาวเมืองลับแลอาศัยอยู่ เหมือนกับเรื่องผีจ้างหนัง ขณะที่บางคนก็เล่าประสบการณ์ว่าเคยถ่ายติดเงาสีขาวเหมือนกันค่ะ ภาพถ่ายคำชะโนดติดเงาดำปริศนา ชาวบ้านเชื่อเป็นคนเมืองลับแลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ